จังหวะนี้ครับดร็อกบา GGJ ผิวสี
The revolution will be live.
สวัสดีครับ LamptanThailand Gamer ครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Online 4 นะครับผมเซิร์ฟเปิดแล้วนะครับผม ก็อัปเดต patch ใหม่ครับ วันนี้ที่ผมรอคอยครับ PLH เข้ามาแล้วครับผม วันนี้เราจะมาราด DDA Drogba เช่นเคยครับผม ก็สำหรับตอนนี้ก็จะมีเป็นโปรโมชั่นด้วยครับแลกเชลแล้วก็จะมีของเพิ่มเติมด้วยนะครับผมยังไงใครที่สนใจนะครับลองมาแลกเชลแล้วครับเติมเงินขั้นต่ำ50 บาทเท่านั้นเองครับก็ได้มีสิทธิ์ลุ้นปี LH แล้วนะครับผม โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการสาเวเลียเสียเวลา ไปดูที่ช็อปกันเลยครับผม นี่ครับ ก็คือจะเป็นปีนี้ครับ PLH นี่ครับ PLH ครับก็เนี่ยครับราคา 99,900 FC นะครับ แต่ณตอนนี้ครับ นี่เห็นไหมเอ่ยเขามีโปรลดราคาอยู่ครับ แต่เขาให้ซื้อได้แค่หนึ่งนะนี่ ซื้อเลยครับ แล้วก็จะมีข้างๆ ลดราคา 50% เหมือนกันนะครับก็จัดไปอีก1เซตครับ โอเคครับแล้วนี่ก็เป็นหน้าตาแพ็คที่เราได้มานะครับแล้วก็มีเป็นไอตัวที่เราแลกเชียวแล้วเราได้ของรางวัลมาด้วยนะครับนี่อันนี้เลยนี่ครับขั้นต่ำที่บอกว่า50 บาทด้านนี้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ 500M ครับมี 500M ก็กวาดไปก่อนปึ๊บ 200M ก็สำหรับ2แพ็คนี้ก็ได้เงินประมาณ 700M นะครับ700 กว่า M นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใบที่ PLH 85 บวก ไปโอ้โหเดินว่ะ โกซะด้วยเจแปน คาวาชิมะเรามาเป็น LHO แล้วกัน LHO ไป เดินอีกแล้วครับผม ใครวันนี้อ่ะ โวยซารีด้า เนี่ยครับ88เอ้ยใช่ไหม ได้88 LH ครับ กดที่ เลข1หลอกกดที่ดอเด็กแทนครับไป ยังไงไม่วิ่งเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เริ่มใจคอไม่ค่อยดีครับเริ่มคอแห้ง <laughs> ยังไงอะ เมื่อกี้88อันนี้89อะ ไม่หลอกแล้วรอบนี้ รอกดที่ปอปา เมาส์หายครับเมาส์หายไป วิ่งให้หน่อยโอ้โหไม่วิ่งเลยวะ โอ้โห แบดลี่ ยังถูก ยังเกลืออยู่นะครับตอนนี้สำหรับนักเตะเรายังเกลืออยู่ขอย้ำว่ายังเกลืออยู่ครับ90อ่ะ วิ่งให้พ่อหน่อยลูกไป สลับมาเป็นสระเอแทนครับ เมาส์หายกดไป วิ่งแล้วเอาแล้วเอาเบอร์10อังกฤษ เอ้ย โอ้โหเรเนเกอร์96ครับ117ล้าน แพงไว้ในตัวนี้ ก็เดี๋ยวลองเก็บไปดูสัก1สัปดาห์ครับว่าดูว่าราคามันจะเป็นยังไงแต่ส่วนตัวก็เฉยๆนะไม่ค่อยได้ชอบเท่าไหร่ครับเพราะว่า วันนี้ผมอยากได้ดีๆด็อกบาร์จริงๆ ไปถัดไปครับ ลุ้น LH 89บวก ไป LH เดินไม่ใช่ด้วย ผิวดำผิวดำขอผิวดำ Ivory Coast ไปไหนก่อนดี ไปนี่ก่อนเนาะ ออกไปก่อนครับ ตอนนี้มันได้แต่ของไม่ดีไง ของดีมันกำลังจะมาครับทุกคน เฮ้ย โอ้โหโรเอ้ยไม่ใช่โรเบโตคาร์ลอสครับผม97 63 ล้าน ปีฮอต มายังไง เก็บไว้ตีบวกครับเก็บไว้ตีบวก OVR 90 บวกครับ Multi Class ไป โอ้โห เดมเบเล่ โอ้ย เริ่มคันหัวแล้วตอนนี้เริ่มคันหัวแล้ว หัวเริ่มร้อนแล้วครับ กดไปที่นอหนู ไปเลยครับ ไม่ต้องดู เบนชโควิก มา 93 เลยแล้วกัน LS กับ UCL ขอ LH วะ ขอ LH DDA Drogba มา เพื่อน โอ้โห มาแบบนี้ ใช่ โอ้โห ผิว ไม่ใช่ผิวสีว่ะ ฝรั่งเศส โอ้โห เปชี เอาละครับ ไปกันต่อ ไปที่ แพ็ค 90 91 แล้วกันเนี่ย PLH 3 ใบ ไปก่อนเลยครับ ประเดิม 1 ใบ 91 บวก วิ่ง วิ่ง เบอร์ 4 อังกฤษ เอ้ย สตีวีจี สตีวีจี ลื่นครับ โอ้โห 266 ล้านว่ะ ไม่เชื่อว่ะ เฮ้ย โอ้โห พลังการยิง 100 ว่ะ เดี๋ยวไว้ทำลิเวอร์พูลครับ ฟูลลิเวอร์พูล ไป ใบที่ 2 วิ่ง โก เฮ้ย เฮ้ย นึกว่าบุฟเฟ่ เอ้ย ซีแมน นักเตะในตำนานครับ ไปใบที่ 3 ครับ วิ่งว่ะ เฮ้ย เบอร์ 9 เฮ้ย ใครวะ มิโตวิช เอ้ย มิโตวิช โอกาสในการได้ดอกบานเราน่าจะยังมีอยู่ครับ ขยับมาเป็นสระเอแทน ไปนี้แหละ โอ้โห ไม่ใช่ละ เซเมโด 92 2 ใบ วิ่ง โอ้โห ไม่ใช่ผิวสี บราซิล โอ้ย โรเบโต คาร์ลอส อู้ยาว ไอ้ยา แต่ผมไม่อยากได้ผมอยากได้ดร็อกบ้า
Nope.
โถ่เอ้ย ไม่เจ๊งนะครับแต่ก็ไม่ดีใจ <laughs> ผมไม่อยากได้อยากได้ดร็อกบ้าดีดีเย่ดร็อกบ้า โอ้ยไม่ใช่อีกแล้ว ใครว่าอิตาลี เซนเตอร์แบ็กโอ้โหโบนุชีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันต้องมาเดี๋ยวเพื่อนดร็อกบ้า วันนี้เหมือนจะเฮงว่ะทุกคน เป้าหมายคือดร็อกบ้า เอ้ยไม่ใช่ว่ะเบอร์2บราซิลอีกแล้วโอ้โหโกดินไม่ใช่โกดิน เตียโกซิลวาครับ87 ล้าน ไปครับต่อเนื่อง93 LH มาดิ โอ้ยไม่ใช่แล้วว่ะ โถ่เอ้ยน้อยเอ๋อ ไงอ่ะ4ใบสุดท้ายเนี่ยเหรอ ไปครับ กดดอเด็กครับดร็อกบ้า เมาส์หายกดทันทีดร็อก โอ้โหไม่ผิวสี โอ้คนเดิมใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่วะ อันนี้หำป่วยครับหำซิก เอ้ยดราฟแล้วอะดราฟตั้ง200อะ200ไหนดร็อกบ้าดีดร็อกบ้าอยากได้อยากได้อยากได้ เจ๊อยากได้เจ๊อยากได้ คัดออกก่อนครับ ไหนอะ คัดออกแล้วใส่เข้ามา ต้องท่องน้ำมนต์ บทไหนวะเนี่ย ไปครับทุกคน GDA ดร็อกบ้า จับ200โผล่มาเลย โอ้โหวิ่งวิ่งเร็วผิวสีแต่ตัวเล็กไม่ใช่แล้วใครว่าฝรั่งเศส เซเดม มาทรีดี บ้าเอ้ย19 ล้าน โอ้ย ดร็อกบ้าอยากได้ มาเถอะวายล่ะ กดที่ดอเด็กที่เดิมครับผม ดีดีเย่ดร็อกบ้า ไป ผิวสีไม่ผิวสี ฝรั่งเศส โอ้ยโรดองบอง266 ล้าน โอ้ทุกคนครับ ผมได้ตัวท็อปนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ผมอยากได้ดีดีเย่ด็อกบ้าไง คืออยากได้อยู่ตัวเดียวจริงๆอ่ะ ไม่อยากได้ตัวอื่นเลย เอาละครับทุกคน LH คัดนักเตะ 50เราต้องเปิดอันนี้ขึ้นมาโชว์นะครับ ให้ GM รู้ว่ามันคือสิ่งที่เราปรารถนา GM ว่ายล่ะ ขอสักครั้งหนึ่ง ทุกคนครับ พร้อมกันได้ยังครับ ส่งกำลังใจมาให้ผมครับ ส่งพลังมาที่นิ้ว เมาส์หายแล้ว จังหวะนี้ครับ ดร็อกบ้า GGA ผิวสี เบอร์สเอาโถเอ้ย เนี่ยดูดิ โอ้ย ตัวท็อปทั้งนั้น แต่ผมไม่อยากได้ ผมอยากได้ดร็อกบ้า โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จครับ GGA Drogba ยังไม่มาอีกเช่นเคยครับผม อยากได้จริงๆครับ อยากได้มากๆมากๆที่สุดในโลก
Oh no!
โอ้ดูดิ ดูคนรอซื้อเนี่ยครับ
Yeah.
ขนาดไหนอะบวก7อะวางไว้แล้วอะ <laughs> โอ้โห ราคาคือไม่ต้องสืบครับ ผมว่าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อาทิตย์หนึ่งได้ ราคาขึ้นแน่นอน ไม่ใช่ราคานี้แน่นอนครับดร็อกบ้า โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการสำหรับการเปิดแพ็คครั้งนี้กันนะครับ ก็2แพ็คนะครับ ทั้งหมดมันประมาณ700 บาทอะ700 บาทนะครับผม ก็ได้เงินมาประมาณ 700M ครับ เงินที่ได้แน่นอนเลย 700M นะครับผม แล้วก็จะมีนักเตะนะที่ผมได้มานี่ทั้งหมดเลยเห็นไหมโรเบโต คาร์ลอส ตีสัก 600 แล้วกัน 600 บวกเวล่าเป็น 1,000 1,000 แล้วอ่ะ 1,000 เป็นบวกเจอราร์ด 1,200 บวกอันนี้เป็น 1,500 โบรองบอง 1,500 แล้วครับ เปตี 1,600 1,700 อ่ะ 1,800 ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ได้รวมๆไปก็ 2,000 กว่า M เลยนะครับผมสำหรับแพ็คนี้ ก็ถามว่าเกลือไหม อันนี้มันสุ่มครับเพื่อนๆ ผมว่าวันนี้ ผมว่าผมได้ตัวท็อปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมไม่ได้อยากได้ ผมอยากได้ดร็อกบ้าไง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แห้วกันไปอีกครับ ยังไม่ได้ดร็อกบ้า ไว้มาล่ากันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับและอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆนะครับ ทุกท่านจะได้รับชมก่อนใครเลย สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
Coming like a Hellcat.